สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปที่ไหน
ที่ไหน
ที่ไหน
ที่ไหน ที่ไรเลย ที่ไปดูแล้วอีอยู่นี่
นี่อันนี้ยาย
ได้หรอ แม่ แม่ร้องชี แม่
แม่ล็อกค่ะ แม่ล็อกประตู
หลังหาเข้ามาหรอก
เดี๋ยวหมาเข้ามา
มาเข้า เร็วมาก
ไหนยิ้มให้ดูหน่อย ยิ้มสวยไหม
สวย
แหวะ
รู้สึกในโลกส่วนตัวใช่ไหม
โตขึ้นอยากเป็นลาย
จ้า
เยอะ
ใครตด
โอ้ย
อะไร
ไม่ได้ยินเนี่ยเมื่อกี้ร้องกันลุกขึ้นอุ้ยหมอพูด ไม่ใช่เปิดวิดีโอดูย้อนหลังก็ได้
อุ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะโอ้โหอดเลย
ไปกันเถอะ
อีรถคันนี้มันบังอ่ะอ้าวไป
บาย บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย